ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูวรรณาประสงค์ดีนะคะ วันนี้ครูจะสอนเกี่ยวเรื่องของ how to start online marketing หรือเกี่ยวกับการขายออนไลน์ เราจะขายออนไลน์อย่างไรดีนะคะ มาดูวิธีกันค่ะ Start up one เลยคืออันดับแรกเลยก็คือ 1 ถ้าเกิดเราจะเป็นคนขายออนไลน์ เป็นผู้ขาย 1 เลยคือเราต้องค้นหาความต้องการและเติมให้เต็ม เขาบอกว่าอันดับแรกคือเราต้องมองตลาดก่อนว่า ตอนนี้คนไทยเราอะหรือสิ่งที่เราจะขายออนไลน์เขาต้องการอะไรกัน เราต้องหาเป้าหมายชัดเจน ก็คือใช้ค้นหาอินเทอร์เน็ตอาจจะ search เลยก็ได้ว่าปัจจุบันตอนนี้เขาต้องการที่จะซื้ออะไร อ่ะยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้เรากำลังอยู่ในยุคของยุคโควิดเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดนักเรียนเป็นคนหนึ่งคนที่อยู่ในยุคโควิดนักเรียนต้องการซื้ออะไร ลองย้อนกลับมาถามตัวเอง ถามว่าสมมติว่านักเรียนต้องการอยากจะ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นอ่ะสมมติตอนแรกนักเรียนรู้สึกว่าอยากขายเสื้อผ้าแฟชั่นจังเลย แต่รู้สึกว่านักเรียนต้องกลับมาคิดว่ายุคโควิดจะมีคนซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นไหมถูกไหมคะ หรืออันดับสองนักเรียนอาจจะอยากขายพวกขายของกิน ของนู่นนี่นั่นต่างๆ อาจจะขายอาหารคลีน ขายพวกผักอบทอดอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันบ่อยๆถูกไหมแต่เนี้ยต้องกลับมานึกว่า เอ๊ะ ฉันอยากจะ ถ้าเกิดเราอยู่ในยุคโควิด เราจะอยากซื้อพวกของกินออนไลน์ไหม หรืออยากจะซื้อแบบไหน ถูกไหมคะ เราก็ต้องดูเหมือนถ้าเกิดเราต้องการจะขายอะไรต้องกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเราอะชอบไหม ถูกไหมคะ แล้วมันเจาะตลาดได้จริงหรือเปล่า ถูกไหม ต่อไปสองเขาบอกว่าให้หาข้อมูลเว็บบอร์ดต่างๆ เพื่อดูว่าผู้บริโภคเนี่ยต้องการอะไรนี่ไงเหมือนที่ครูพูด สมมุติว่านักเรียนอาจจะไปสอบถาม ชาวบ้านคนข้างบ้าน หรือลองสังเกตคนข้างบ้านว่าแบบเออปกติเขาถามว่าทุกวันเนี้ย ถ้าเกิดว่าช่วงโควิดเขาจะสั่งอะไรกันหนึ่งแอลกอฮอล์สองแมสถูกไหมสามพวกเครื่องใช้แบบพวกเครื่องใช้ของเด็กต่างๆ พวกแพมเพิร์สสำหรับคนที่มีลูกเล็กถูกไหมคะ ประมาณนี้ ต่อไปค้นหา keyword สำคัญ เขาบอกว่าที่คนกำลังให้ความสนใจ ลอง search หาเลยว่าปัจจุบันเนี่ยลอง search ใน Google ได้เลยนะ หรือพวกใน Shopee ต่างๆเนี่ยลอง search ที่ว่าตรงคำว่าค้นหา มันจะขึ้นเลยว่าสิ่งไหนที่คนอ่ะค้นหาบ่อยสุดหรือคนต้องการที่จะต้องการอะไรมากที่สุด อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ต่อไปตรวจสอบคู่แข่งด้วยว่าเขาทำตลาดมานานไหม แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นอ่ะ มันเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว สมมุติว่านักเรียนอยากจะขายแมส นักเรียนรู้สึกว่าเออฉันอยากจะขายแมสจังเลยแต่แมสทุกวันเนี้ยราคาแค่กล่องละ35บาท ถูกปะแต่รู้สึกว่าฉันอยากขายแพงกว่านั้นฉันอยากได้กำไรเยอะกว่าพวกเขา อยู่ดีฉันก็ไปขายในราคา200บาทต่อกล่องนักเรียนก็จะขายไม่ได้ ถูกไหมแสดงว่าเราต้องดูคู่แข่งด้วยว่าตอนนี้เขากำลังขายถึงไหน เขาขาย3กล่องร้อยอาจจะตีตลาดมากกว่านั้น อาจจะขาย4กล่องร้อย5กล่องร้อยไปเลยโดยที่เราไปรับมาที่ถูกกว่านี้ โอเคไหมคะ ต่อไป Start up 2 ก็คืออันดับที่2นั่นเองก็คือเขาบอกว่า ให้เขียนโปรโมทสินค้าให้น่าสนใจสมมตินักเรียนเลือกมาได้หนึ่งอย่างแล้วสมมติว่านักเรียนจะขาย แมสกับแอลกอฮอล์แล้วกันในช่วงยุคโควิดนี้ โอเคไหมเขาบอกว่า นักเรียนต้องเขียนยังไงก็ได้ให้ดูน่าสนใจกว่าทุกร้านที่เขาเขียนกันมาเขาบอกว่าผู้บริโภคต้องอ่านรายละเอียดเพื่อตัดสินใจอยู่แล้วถูกไหมอาจจะดูสรรพคุณต่างๆเขาบอกว่าเขียนหัวเรื่องให้น่าสนใจสมมติว่ามีคนเขียนแค่ว่าแมสกล่องละ35 บาทนักเรียนอาจจะเขียนให้มันดูแบบดูดึงดูดมากกว่านั้นอาจจะเขียนว่าแมสส่งฟรีหรือว่าแมส4กล่องส่งฟรีหรือจะแบบเหมือนว่าหาคำที่แบบว่าอ่านปุ๊บลูกค้าต้องเข้ามาดูปั๊บทันทีประมาณนี้โอเคไหมต่อไปเขาบอกว่าเขียนอธิบายถึงประโยชน์ของหลักสินค้าอันนี้คือพยายามเขียนตามจริงนะคะอย่าไปเขียนที่มันเกินเนื้อเรื่องนะถ้าเกินเนื้อเรื่องเดี๋ยวจะโดนจับเอาโอเคไหม ต่อไปเขาบอกว่าสร้างความน่าเชื่อถือในการตอบคำถามลูกค้าสมมติลูกค้าหนึ่งคนถามว่าพี่คะแมสหนากี่ชั้นถ้าหนูตอบไปว่า ไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าเขาจะซื้อหรอไหมเขาก็จะไม่ซื้อเขาก็ถามว่าแอลกอฮอล์นี้คือมีแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะเลยตอบไปว่าอ๋อน่าจะ50มั้งคะถ้าสมมติถ้าเกิดสมมติเราตอบไปว่ามั้งคะอย่างเงี้ยลูกค้าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยดูไม่น่าเชื่อถือแหละถูกไหมดูแบบว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าว่าไม่ใช่แอลกอฮอล์จริงหรือเปล่าแอลกอฮอล์ผสมน้ำเปล่าหรือเปล่าถูกไหมต่อไปเขาบอกว่าต้องมีรีวิวของผู้ที่เคยใช้สินค้ามาก่อน ฟังอันนี้ไว้ดีเลยสมมุติว่านักเรียนขายสินค้าถ้าเกิดว่ามีลูกค้า1คนรีวิวให้แคปหน้าจอนั้นเอาไว้พยายามแคปหน้าจอแล้วก็เป็นรีวิวความน่าเชื่อถือของร้านเราเองโอเคไหมพยายามติดชื่อร้านติดโลโก้ร้านเอาไว้เลยว่าเนี่ยคือรีวิวของร้านฉันจริงๆคือทุกคนอื่นเนี่ยไม่สามารถก๊อปไปได้โอเคไหมสมมติเขาบอกว่าสมมติว่าหนูขายแมสแล้วพี่คนบอกว่าแมสร้านพี่ดีมากเลยแพ็คดีมากเลยแอลกอฮอล์คือดีมากเลย แค่เขาพูดว่าร้านเราดีอะเราแคปหน้าจอได้เลยนะเราสามารถอะเก็บเป็นรีวิวเก็บเขาเรียกว่าอะไรสมมติมีคนอื่นที่แบบว่าอยากจะซื้อของเราแต่ว่า กลัวว่าเราจะโกงอย่างเงี้ยกลัวแบบหน้าตาเราดูไม่น่าไว้วางใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอารีวิวเนี่ยให้ลูกค้าคนอื่นดูได้ว่าร้านเราส่งจริงนะประมาณนี้ถูกไหมคะ ต่อไปมีข้อเสนอหรือส่วนลดต่างๆให้ลูกค้า สมมุติว่าในตลาดของเราตอนนี้มีเขาเรียกว่าอะไรแมส3กล่อง100ถูกไหม หนูอาจจะมีข้อเสนอหรือส่วนลดมากกว่านั้นอาจจะบอกว่าถ้าเกิดซื้อครบร้านเรา10 ครั้ง จะแถมแมสอีก3กล่องหรือถ้าเกิดซื้อ500กล่องจะแถมอีกกี่กล่องหรือซื้อ2กล่องขึ้นไปส่งฟรีซื้อกี่กล่องขึ้นไปส่งฟรีถูกไหม เราจะต้องมีพวกมีโปรโมชั่นอะให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยร้านนี้มันมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นถูกไหมคะ ต่อไป ข้อที่3เขาบอกว่าให้พยายามคิดคอนเซ็ปต์หรือออกแบบเว็บไซต์ เขาบอกว่า ให้ลูกค้าพยายามเข้ามาดูเหมือนคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างความน่าเชื่อถือ เหมือนประมาณว่าทำให้เว็บเนี่ยดูได้ง่ายไม่ต้องมีหลายหน้าแต่คือมันต้องดึงดูดด้วย ลองสังเกตนะทุกวันเนี้ยร้านค้าร้านออนไลน์ส่วนมากก็จะมีเว็บไซต์2มีเพจถูกไหมเพจนี่คือจะมีเยอะมาก เพจเขาบอกว่าให้เลือกรูปแบบอักษรให้อ่านง่ายสมมติว่าหนูสร้างเพจหนึ่งเพจก็คือแบบหน้าปกกับพื้นหลังนี่คือตัวอักษรยิบยับเลยถามว่าลูกค้าจะกดคลิกเข้าไปอ่านไหม เขาคงไม่อ่านถูกไหมเขาคงแค่แบบมองผ่าน เพจนี้น่าสนใจว่ะเพจนี้มันมีอะไรเพจนี้ตัวอักษรมันดูสวยนะมันดูแบบคนออกแบบแบบให้ความสนใจอะไรเงี้ยถูกไหมต่อไปเขาบอกว่ามีรูปแบบเหมือนกันทุกหน้า ก็คือไอ้คำว่าเหมือนกันทุกหน้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน template คล้ายๆกันดีกว่าต้องพูดประมาณนี้ดีกว่า สมมุติว่าหนูจะขายแมสแต่หนูทำพื้นหลังเป็นแบบว่าเป็นรูปสัตว์อย่างเงี้ยถามว่ามันเข้าไหมมันก็ไม่เข้าถูกไหมหรือหนูขายแมสแต่หนูสร้างแบบสร้างกรอบข้างหลังเงี้ยเป็นฉากทะเลเป็นฉากสัตว์บ้างฉากนู่นนี่นั่นคือมี 4-5 ฉากเลย ลูกค้าเข้าไปก็จะงงว่าตกลงแมสนี้มันสำหรับสัตว์หรือสำหรับเด็กหรือสำหรับคนหรือสำหรับใครวะถูกไหมลูกค้าก็จะรู้สึกแบบตกลงฉันควรจะซื้อดีไหมเนี่ยเขาออกแบบแปลกๆถูกปะทำให้ลูกค้าแบบฉุกคิดเลยว่าฉันควรจะซื้อดีไหมก็คือเขาเลยบอกว่าให้ควรให้มีรูปแบบเหมือนกับทุกหน้าแล้วก็คล้ายกับสินค้าของเราด้วยถูกไหมคะสมมติว่า รูปแมสอย่างเงี้ยสมมตินักเรียนจะออกแบบโลโก้แมสหนึ่งอัน แมสที่ใส่หน้าปิดหนึ่งอันอาจจะทำกรอบแบบว่าอาจจะทำกรอบแบบเป็นโรงพยาบาลได้ไหมได้สำหรับเด็กได้ไหมได้หรือคนแบบทำรูปครอบครัวพื้นหลังได้ไหมก็ได้ ถูกไหมหรือเป็นพวกแบบสุขอนามัยความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยหรือขายแมสข้างหลังเขียนว่าป้องกันโควิด -19 อย่างเงี้ยก็คือก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า รูปแมสปุ๊บข้างหลังเขียนเป็นอะไร วางรูปสัตว์ลิงม้าวัวควายช้างอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเว้ยแมสอันนี้มันสำหรับคนหรือเปล่าถูกไหมคะแค่นี้เองเราแค่ต้องสร้างให้มันตรงกับสิ่งที่เราขายแค่นั้นต่อไปเขาบอกว่าใช้กราฟิกเสียงวิดีโอในการรูปแบบนำเสนอต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ดึงดูดมากๆลองสังเกตว่าเพจหนึ่งเพจส่วนมากเขาจะมีอะไรบ้างเขาก็จะมีบางทีก็จะมีวิดีโอถูกปะวิดีโอแบบตรงพื้นหลังอะไม่ใช่ดิเขาเรียกเป็นวิดีโอตรงหน้าปกอะ หน้าปกแบบว่า welcome to อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบยินดีต้อนรับสู่เพจของเรานะอะไรประมาณนี้หรือ ที่แบบว่าทำวิดีโอเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรรีวิวสิ่งของถูกไหมเขาจะมีวิดีโอมีเสียงต่างๆของลูกค้าที่ก็ดูว่าเว้ยมันมีรีวิวนะมีแบบว่าวิดีโอนู่นนี่นั่นให้ดูก็คือเขาก็ได้มีความเชื่อถือมากขึ้นถูกไหมคะ ต่อไปเขาบอกว่าอย่าสร้างวิธีการซื้อให้ซับซ้อนเกินไป ถ้านักเรียนเคยเห็นเลยเนี่ย ส่วนตัวครูเลยครูเคยซื้อเสื้อผ้า ครูเคยซื้อเสื้อผ้าแค่หนึ่งตัวอย่างเงี้ยร้านหนึ่งร้านนะเสื้อผ้าหนึ่งตัว ซื้อหนึ่งตัวแค่ราคามาสมมติ100 บาทส่งฟรี แต่คือวิธีการจ่ายเงินอย่างเงี้ยต้องเข้าสู่ระบบจ่ายเงินต้องแบบนู่นนี่นั่นอยู่ที่ไหนต้องใส่รหัสอีกต้องแบบ 4-5 ขั้นตอนอะเหมือนประมาณว่าคุณแบบเขาเรียกอะไรคุณโอนเงินจริงไหมโอนเงินเมื่อไหร่ขอดูสลิปหน่อยเสื้อที่คุณซื้อก็ใช่ตัวนี้ไหมเสื้อสีอะไรคลิกสีคลิกไซส์โหแบบเยอะมากถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราจะรู้สึกโอเคไม่เป็นไรฉันทำได้ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีอายุสูงอายุหน่อยเนอะเขาจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ซื้อละขี่รถซื้อตลาดดีกว่า <laughs> โอเคถูกไหมเขาจะรู้สึกว่าโอเคฉันขี่รถซื้อตลาดฉันน่าจะง่ายกว่าถ้าเกิดซื้อตลาดก็แค่ชี้เอาแมสสีส้มสีเหลืองสีขาวสีดำถูกไหมแค่ชี้ชี้ชี้บอกไหมคะโอเคได้แหละแล้วถ้าเกิดสั่งในเว็บไซต์เราเนี่ยโอ้โหกว่าจะคลิกได้กว่าจะอัพโหลดกว่าจะนู่นนี่นั่นเขาจะรู้สึกว่าโอเคฉันไม่ซื้อละโอเคไหมคะแสดงว่าเขาบอกว่าอย่าสร้างวิธีการซื้อให้มันซับซ้อนเกินไปนั่นเอง ต่อไป อันดับที่4เขาบอกว่าให้ search เนี่ยเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายเขาบอกว่าช่วงแรกของการทำตลาดออนไลน์อ่ะจะมีโฆษณาลองสังเกตดีนะมันจะมีโฆษณาผ่านเครื่องมือค้นหาต่างๆแต่สิ่งเนี้ยมันเสียเงิน ซึ่งครูก็ไม่ได้นำขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดอนาคตนักเรียนเป็นต้องการเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะผู้ขายแบบมืออาชีพเลยอยากขายออนไลน์มืออาชีพเลย จะบอกว่ามันคุ้มนะคะไม่ใช่ว่าไม่คุ้ม เหมือนว่าเคยเห็นไหมว่าสมมตินักเรียนกำลังจะดูหนังหนึ่งเรื่องแล้วอยู่ดีโฆษณาก็เด้งขึ้นมาว่าสมมติอยู่ดีสมมตินักเรียนกำลังดูหนังใน YouTube แล้วอยู่ดีก็มีโฆษณาแมสของเรียนขึ้นมาอย่างเงี้ยคนก็จะเฮ้ยแมสนี่แมสยี่ห้ออะไรอะอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นแล้วในโฆษณาหนึ่ง YouTube ก็คือเห็นบ่อยมากสองก็คือในพวกเว็บไซต์ต่างๆถ้าเกิดนักเรียนลองเข้า ลองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นโฆษณาทั่วไปปกติเลยที่มันชอบขึ้นในเว็บไซต์ทุกเว็บเลยอ่ะเวลาเราสมมติเราเข้าเว็บไซต์หนึ่งเว็บเข้าไปดูสถานที่เที่ยวเงี้ยอยู่ดีก็จะมีโฆษณาเด้งปึ้งขึ้นมา สมมติก็คือแสดงว่านักเรียนอ่ะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรจะต้องจ่ายเงินให้เขาจ่ายเงินให้เว็บไซต์นั้นเพื่อให้คนที่เข้าไปดูอ่ะเขาก็จะได้เห็นโฆษณาของนักเรียนนั่นเองถูกไหมแสดงว่ามันถามว่ามันเหมาะสมไหมกับการเสียเงินก็คือมันเหมาะเพราะว่า มันสามารถเข้าถึงตาลูกค้าหลายๆคนประมาณนั้นนั่นเองโอเค ต่อไปข้อที่5เขาบอกว่าพยายามใช้สาระความรู้เพื่อดึงดูดผู้บริโภคเข้าเว็บไซต์ ดูให้ดีนะสาระความรู้นะเขาบอกทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลถูกไหม ก็คือ คนก็จะสมมติว่าเหมือนครูเนี้ยครูมีครั้งหนึ่งครูรู้สึกว่าครูปวดขา ครูปวดขาครูปวดท้องครูรู้สึกว่าครูเป็นอะไรวะ ครูจะ search เลยว่าปวดขาปวดท้องอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่าครูขาดวิตามินบีแล้วมันไม่ได้เด้งแค่ว่าครูขาดวิตามินบีนะมันเด้งขึ้นมาเป็นโลโก้แบบ ของที่ครูต้องกินเลยอะของวิตามินบีที่ครูต้องกินเลยอะของแบ็กมอร์อย่างเงี้ยครูจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบ็กมอร์นี่มันขนาดนี้เลยเหรอวะหรือว่าแบบแบ็กมอร์มันฝากโฆษณาขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าแบบ ร้านอื่นก็ยังมีนะแบบมีเยอะมากถ้าเลยลอง search อะลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดเรามีอาการปวดหัวแค่ใน search ว่าปวดหัว ยาพาราเซตามอลอะขึ้นมาเลยอะหรือบางทีแบบว่าเนี่ย search ว่าเจ็บคอเงี้ยยาแก้อักเสบก็คือจะเด้งขึ้นมาให้นักเรียนกดคลิกเข้าไปซื้อได้เลยอะถูกไหมอันนี้คือการตรงเข้าถึงแบบผู้บริโภคเลยนะสมมติแค่นักเรียนแบบปวดท้องแค่บอกว่าปวดท้องนะแบบว่ารู้สึกปวดท้องแน่นท้องอะไรเงี้ยเสียดท้องบางทีเงี้ยมาหาหิ่งเงี้ยก็ขึ้นมาแบบเป็นระบบ Shopee เลยอะเคยเห็นไหมที่แบบจะขึ้นเป็นรูปของมหาหิ่งอะแล้วหิ่งก็จะเขียนเลยว่า รู้สึกปวดท้องแน่นท้องเสียดท้องให้ทามหาหิ่งก็คือเฮ้ยมันดึงดูดเราเลยนะเรารู้สึกว่า เออว่ะฉันไม่ต้องไปนั่งอ่านเสียเวลาแล้วเพราะฉันหันมาก็คือฉันเจอผลิตภัณฑ์ที่ฉันต้องซื้อแล้วอะฉันรู้สึกว่าโอเคมันถูกฉันมีเงินฉันมีตังค์ฉันรู้สึกว่าฉันปวดท้องฉันไม่ไหวแล้วฉันคลิกซื้อเลยถูกไหมไม่รู้นะคนอื่นเป็นแบบนี้ไหมแต่ครูเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครูแค่แบบว่าอะไรนะปวดท้องโอ๊ยปวดหัวบ้างเครียดบ้างอะไรบ้างแค่ search ในเน็ตขึ้นเลยว่าขาดวิตามินบี โอเคครูแบบโอเคครูขาดวิตามินบีละครูก็ซื้อมากินเลยอันนี้คือแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่า ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนขายของใน Shopee ถูกปะถ้าเกิดนักเรียนสมมตินักเรียนขายวิตามินบีนักเรียนก็เขียนได้เลยว่าคนที่เป็นประเภทนี้คือใส่ความรู้เข้าไปเลยอะเขียนเข้าไปเลยว่าคนที่ขาดวิตามินบีจะมีอาการแบบนี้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  แล้วนักเรียนก็ลงขายวิตามินบีนั้นของนักเรียนเข้าไป สมมตินักเรียนเป็นตัวแทนจำหน่ายนะนักเรียนก็ขายวิตามินบีของนักเรียนเข้าไป ไอคนที่มันปวดขาปวดท้องปวดอะไรที่มันเกี่ยวกับวิตามินบีอะแค่มัน search ก็คือเจอแล้วนะเขาก็จะคลิกแล้วก็ไปซื้อของนักเรียนได้อย่างง่ายถูกไหมอันนี้แหละเขาเรียกว่าการใช้สาระความรู้นั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะต่อไปข้อที่6เขาบอกว่าใช้ email marketing เปลี่ยนผู้ชมให้เป็นผู้ซื้อดูให้ดีนะข้อนี้เขาบอกว่า เมื่อผู้ชมอ่ะเข้าเว็บไซต์ของเราไปแล้วเขาจะมีปุ่มหนึ่งที่คลิกปุ่มใส่อีเมลเพื่อรับข่าวสารจากเราอันนี้มันต้องเป็นสำหรับ เรียกว่าอะไรอะของแบบยิ่งใหญ่หน่อยเนาะหรือแบบว่าของที่เป็นระบบเยอะหน่อยอะหมายความว่าเว็บไซต์เราอาจจะมีสิ่งที่พวกเขาต้องการและสามารถแสดงความสัมพันธ์ระยะยาวได้ ก็คือตัวอย่างเช่นเหมือนครูอย่างเงี้ย ครูเคยซื้อของกับเซ็นทรัลออนไลน์ เขาก็จะเขียนเลยว่าเซ็นทรัลออนไลน์ใช่ไหมสมมติครูซื้อน้ำตบของ Estée Lauder มาหนึ่งอันครูก็จะเข้าของเซ็นทรัลแล้วพอครูเข้าเซ็นทรัลปุ๊บเซ็นทรัลออนไลน์ปุ๊บครูต้องใส่อีเมลครูเข้าไปเสร็จ สักพักครูกะคิดว่าเอ้ยฉันจะซื้อแค่หนึ่งครั้งก็พอเพราะแบบเอ้ยฉันไม่มีตังค์แหละฉันคงซื้อแค่หนึ่งครั้งลองซื้อคิดในใจว่าเราฉันคงลองซื้อฉันก็ใส่อีเมลของครูเข้าไป สักพักหนึ่งผ่านไป1 เดือน อยู่ดีไอเซ็นทรัลออนไลน์มันส่งอีเมลว่าเอ้ยตอนนี้เซ็นทรัลออนไลน์มีลด 20% นะ ไอตัวเราเนี่ยที่อยู่เฉยๆเนี่ยเราจะรู้สึกมีความกิเลสขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มลดราคาแล้วนี่ว่า <laughs> มันส่งมาทางอีเมลของเราแล้วอะถูกไหมไหนๆมันก็มาถึงแล้วอะคลิกเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเราก็ต้องคลิกเข้าไปดูเซ็นทรัลออนไลน์ว่าไอที่ลด 20% อะมันมีอะไรบ้างถูกไหมมันทำให้เรารู้สึกว่าฉันอยากจะซื้อมันมีความรู้สึกว่าแบบฉันอยู่เฉยๆฉันก็รู้แล้วว่าเอ้ยเซ็นทรัลออนไลน์ลดราคาหรือแบบเอ้ย แบรนด์นี้ลดราคานะเอ้ยอันนี้ลดราคาอีกแล้วเพราะว่ามันจะส่งมาทางอีเมลของเรามันจะส่งตรงมาเลยอ่ะนี่แหละแต่ถามว่าวันหนึ่ง ถ้าเกิดนักเรียนอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วอ่ะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่นักเรียนทำระบบเก่งแล้วอ่ะนักเรียนรู้สึกว่า ฉันอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าร้านฉันลด 50% ฉันก็จะใส่กรอกไว้เลยว่าก่อนที่ลูกค้าจะโอนเงินอ่ะให้ลูกค้ากรอกอีเมลไว้ก่อนถูกไหมพอลูกค้ากรอกอีเมลสมมติมีลูกค้า10คนกรอกอีเมลมา10คนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำของเราได้เลยทันทีเพราะว่าเราจะส่งลิงก์ไปเลยว่า แล้วปกติเวลาการส่งอ่ะมันจะมีระบบเนาะเหมือนประมาณว่าจะส่งไปให้แบบ10-20อีเมลที่เคยสั่งของเราอ่ะมันก็จะส่งไปเลยว่าเอ้ยตอนนี้ร้านของเรามีลด 20% นะ 50% นะไอ้ปีใหม่จะมีโปรเซลนะ 70% ถูกไหมมันก็จะเด้งขึ้นไปยันอีเมลของลูกค้าของเราทุกคนที่เคยซื้อของเรา นี่แหละคนพวกนี้จะกลายเป็นลูกค้าประจำของเราทันทีแค่นี้เองมันก็เราก็จะสะดวกในการขายของเรามากขึ้นถูกไหมคะ อ่ะต่อไปข้อที่7เขาบอกว่ากระตุ้นยอดขายด้วยการเชียร์สินค้าดูให้ดีนะเขาบอกการเชียร์สินค้าเขาบอกว่าทุกวันนี้สำรวจรายงานเลยว่า 30% อ่ะของลูกค้าที่ซื้อไปแล้วอ่ะจะกลับมาซื้ออีกแค่แบบว่าเหมือนเราเชียร์เราไม่ได้เชิงเชียร์หรอกแต่คือ อ่ะดูให้ดีนะเขาบอกว่า1แนะนำสินค้าใหม่ที่ต้องนำไปใช้ร่วมกับสินค้าเดิมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเหมือนครูเนี่ยครูเคยซื้อของเซ็นทรัลออนไลน์เหมือนเมื่อกี้เลยครูซื้อน้ำตบมา1อันครูซื้อน้ำตบนะน้ำตบน้ำ1อันแล้วก็มีแล้วอยู่ดีมันก็มีเด้งขึ้นมาอีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณซื้อน้ำตบเนี่ย คุณควรจะใช้คู่กับเขาเรียกว่าอะไรอะใช้คู่กับเซรั่มนะ ฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงเหรอวะ <laughs> ถูกไหมเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจริงเหรอน้ำตบต้องใช้กับเซรั่มจริงเหรออะไรเงี้ยหรือบางทีมันมีโปรโมชั่นมาถ้าคุณซื้อน้ำตบในราคานี้เอ้ยถ้าคุณซื้อน้ำตบภายในเขาเรียกว่าอะไรอะ ภายในช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้แถมเซรั่มไป แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราซื้อช่วงเวลาเนี้ยเราก็จะรีบหาเงินมารีบซื้อแล้วถูกไหมเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดฉันรีบซื้อน้ำตบฉันก็ได้เซรั่มมาด้วยอะถ้าเกิดฉันไม่ซื้อตอนเนี้ยฉันก็จะได้แค่น้ำตบอย่างเดียวแล้วอย่างหนึ่งคือมันก็บอกเราว่าไอ้น้ำตบเนี่ยควรใช้คู่กับเซรั่ม เราแสดงว่าเราก็ต้องรีบซื้อถูกไหมแค่เนี้ยคนเป็นลูกค้าจะรู้สึกว่าฉันต้องรีบซื้อถูกไหมคะไม่ว่าตอนนั้นจะมีตังค์ไหมก็หรือไม่มีเราจะรู้สึกว่าภายในสิ้นเดือนในสิ้นเดือนกรกฎาคมในสิ้นเดือนสิงหานี้เราจะมีโปรโมชั่นซื้อนี่แถมอันนี้ซื้อน้ำตบแถมเซรั่มซื้อเซรั่ม500น้ำตบจะลดราคาเหลือ200อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันต้องซื้อคนเป็นลูกค้าเขาจะรู้สึกเลยว่าไม่ได้แล้วฉันต้องซื้อยังไงฉันก็ต้องซื้อเพราะว่าฉันต้องการที่จะได้ช่วงเวลาเนี้ยแล้วก็มันประหยัดเงินของฉันถูกไหมแค่นี้เองต่อไป2มอบคูปองส่วนลดสำหรับซื้อครั้งต่อไป เหมือนกันเลยแบบเมื่อกี้เลย สมมุตินักเรียนลองสังเกตนะ อันนี้จะเจอร้านไก่ย่างบ่อยมาก หรือร้านพวกร้านขายของร้านน้ำปั่นร้านอะไรเงี้ย ถ้าคุณเก็บสะสมคูปอง10อัน คุณจะได้แก้วน้ำฟรี1แก้ว โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อยากจะซื้อทุกวันอะอยากจะกินอะอยากจะแบบว่าอยากจะได้ฟรีแก้วนั้น ประมาณนั้น หรือถ้าเกิดเราขายของออนไลน์เงี้ยเราจะบอกว่า ถ้าซื้อครบ5ครั้ง ครั้งต่อไปจะลดอีก 50% ถูกไหมเราสังเกตนะ มันจะมีเยอะมาก พวก gift voucher อะไรต่างๆ อันนี้คือแบบคือเจอบ่อยมาก พวกคูปองส่วนลดเนี่ย อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าข้อสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมแสดงความขอบคุณทุกครั้ง อันนี้คือจะแบบว่าที่เราสำหรับเขาเรียกว่าอะไร เจอลูกค้าโดยตรงได้เลยเนาะ เจอลูกค้าแบบว่าในแชทได้เลยอ่ะ อาจจะบอกว่าขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะรีวิว ลูกค้าจะทำอะไร ลูกค้าจะติจะด่าจะชมจะอะไรต้องขอบคุณทุกครั้ง อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากทำให้ลูกค้ารู้ว่าเรามารยาทดีและเต็มใจที่จะบริการแค่นั้นเอง อ่ะ ต่อไปเราดู homework กันดีกว่านะคะ ครูจะบอกว่าการบ้านก็คือให้นักเรียนเนี่ยลองคิดดิว่าถ้าวันหนึ่งนักเรียนสร้างธุรกิจออนไลน์ มาหนึ่งอย่างฟังดีนะ สร้างธุรกิจออนไลน์มาหนึ่งอย่าง ครูอยากรู้ว่านักเรียนอะอยากทำอะไร แล้วลองอธิบายวิธีการทำแบบที่ครูบอกเมื่อกี้ยกตัวอย่างเช่น ของเราเป็นสายคอมพิวเตอร์เนอะเนี่ยจะบอกว่าถ้าเป็นหนูใช่ไหมคะหนูอาจจะขายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรืออาจจะขายเมาส์ ซึ่งวิธีการทำคือหนูอาจจะให้ส่วนลดหนูอาจจะลงใน Shopee หนูอาจจะลงใน Market ไอ้พวกอะไรนะ Marketing ต่างๆ ประมาณนี้ หรือเราจะให้ส่วนลด ในช่วงแบบโปรโมชั่นวันปีใหม่วันสงกรานต์นู่นนี่นั่น ลองบอกครูมาว่าหนูอยากขายอะไร โอเคไหมคะ อันนี้ทำในสมุดเนาะ ส่วนระยะเวลาการส่งงานเดี๋ยวครูบอกอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ